ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วนะจ๊ะ ทุกคนมองหาเมนูเพื่อที่จะจัดปาร์ตี้หรือยังจ๊ะ ครูกุ๊กเปิดรับออเดอร์บาร์บีคิวนะจ๊ะ เอาไว้เตรียมฉลองกับครอบครัวคนที่เรารัก เมนูสุดหรรษาต้อนรับปีใหม่จ้า ครูกุ๊กจำหน่ายอยู่ที่ไม้ละสิบบาทจ้ะ ให้แบบไม่กักเลยนะจ๊ะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทจ้า บาร์บีคิวสวยๆเด้งๆเลยนะจ๊ะ ดูค่ะสะอาดทุกขั้นตอนเลยจ้า ดูเนื้อของเขาค่ะ เนื้อให้อย่างสวยเลยนะจ๊ะ เนื้อหมักอย่างดีค่ะ สูตรบาร์บีคิวของครูกุ๊กเองจ้า ทำเองกับมือเลยนะคะ ใครได้ทานรับรองว่าไม่ผิดหวังเลยนะจ๊ะ เหมาะที่จะเป็นของฝาก เหมาะที่จะเป็นของที่ระลึก เหมาะที่จะเอาไปปิ้งย่างด้วยกันเลยจ้า ย่างไปด้วยผิงไฟไปด้วยนะจ๊ะ ขอบอกว่าฟินเวอร์เลยจ้า ไม้ละสิบบาทจ้า สุดคุ้มเลยนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาทจ้า มีสับปะรด พริก หอม มะเขือเทศจ้า เสียบไม้ลงไปเลยจ้า ใส่หมูลงไปด้วยนะจ๊ะ เห็นไหมคะ จะได้บาร์บีคิวหมูรสเด็ดเลยจ้า เมนูปิ้งย่าง เมนูที่ทานแล้วอร่อย แซ่บเวอร์เลยจ้า ครูกุ๊กจำหน่ายชุดละหนึ่งร้อยบาทค่ะ มีน้ำซอสให้ด้วยเลยนะจ๊ะ ทานกับคนรู้ใจ ทานกับครอบครัว ทานกับคนที่เรารัก ไม่ผิดหวังแน่นอนจ้า เป็นอีกหนึ่งเมนู เหมาะแก่การปิ้งย่างต้อนรับหน้าหนาวเลยนะคะ บาร์บีคิวสูตรแซ่บเวอร์ของครูกุ๊กเลยนะจ๊ะ